สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันนะครับ เช้านี้วันที่10นะฮะ10 เดือน 4 10 เมษายนนะครับ ก็อยู่ในช่วง กักตัวนะฮะท่านที่อยู่บ้านก็ต้องดูแลกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูผลของเมื่อวานก่อนครับวันที่9นะครับ วันที่9นี้ก็มี3อย่างเหมือนเดิมนะสำหรับฮานอยนะฮะ เนี่ยมีนอยธรรมดา นอยพิเศษนอยธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับในช่วงพิเศษนะครับ ดูผลก่อนนะครับ32เมื่อวานนะนอยพิเศษนะครับ32อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวเด่นชูโรงของเราด้วยนะครับ70ไม่มีนะฮะส่วนนอยธรรมดาอันนี้พิเศษอันนี้ V นะฮะ79346นะครับ93คัดออกมานะครับ9339นะครับ อยู่ตรงนี้นะชุดเด่นหมดนะครับเนี่ย46ไม่มีนะครับ อันนี้107นี่ VIP 49นะครับ10749หายไปนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อวานก็เข้าแค่2น้อยนะ นอย พิเศษและ นอยธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาวันนี้กันนะครับยังไม่หล่นฮะยังเดินได้ดีนะ ว่าวันนี้จะได้ตัวไหนแบบไหนนะฮะ ผมคัดมาให้แล้วนะครับ พิเศษวันนี้ก็น่าจะเป็น4กับ8เนาะที่เด่นๆหน่อยนะฮะ4กับ8นะครับ โอเคจับคู่ให้นะฮะสำหรับ วันนี้คัดออกมาให้เรียบร้อย148นะครับ70659นะครับ ได้ประมาณได้28ตัวนะครับ1 4 1 8 4 8กลุ่มที่1นะกลุ่มที่2นะครับ70 76 75 79 06 05 09 65 69แล้วก็59นะครับ กลุ่มที่3นะครับ17 10 16 15 19นะครับ47 40 46 45 49 87 80 86 85แล้วก็89นะครับ นะครับ ทีนี้ใช้ตัวนี้เป็นตัวคัดออกมานะครับ 4กับ8นะฮะดูว่า4กับ8มีตัวไหนบ้างนะครับเอา4ก่อนนะฮะเริ่มที่4ก็มี1 4นะครับ48นะฮะ40 46 45นะครับ49 49ดู8นะครับ8มี18นะครับ87 80 86 85แล้วก็89นะครับ ก็มีทั้งหมดที่ คัดออกมาให้นะมี1 2 3 4 5 12ตัวนะครับ ทั้งหมดนะครับ ในชุดขยันนะครับ12ตัวทั้งหมดมี28ตัวนะฮะ9 3 27บวก1 28 28ตัวนะครับ เด่น4กับ8เอาอีกทีเป็น5กับ6เอาดูตัวชนฝั่งนี้นะ ชนชุดคัด ฝั่งใหญ่นะฮะ ถ้าตรงกันนะก็มี1 4 4 8นะครับ18นะครับ40นะครับ โอเคครับสุดท้ายแล้วนี่ครับ ก็มีประมาณนี้นะสุดท้ายแล้วตัวแดงๆนะครับ ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางของเรานะ ก็ จบของวันนี้นะฮะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับทุกสิ่งอย่างคือแนวทางนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะฮะ โปรดพิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ โอเคครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ เชื้อโรคค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกระจายไปทั่วโลกนะครับ ต้องดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆนะ ก็ ปิดแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะฮะ นะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ